จากจุดเริ่มต้นในปี สองพันสิบแปด บริษัท Poch Laundry System จำกัด ก่อตั้งขึ้นด้วยจุดมุ่งหมายที่จะเป็นผู้นำในวงการแฟรนไชส์ร้านสะดวกซักที่มุ่งมั่นในการให้บริการที่มีคุณภาพเพื่อการพัฒนาธุรกิจของผู้ประกอบการทุกคน ด้วยแรงสนับสนุนที่ดีจากทุกภาคส่วน การได้รับการถ่ายทอดความรู้ ความเชี่ยวชาญ จาก partner ที่แข็งแกร่งอย่าง Alliance Laundry System บริษัทผู้ผลิตเครื่องซักอบผ้าอุตสาหกรรมชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงการได้รับความไว้วางใจจากผู้ประกอบการที่มากกว่าการเป็นคู่ค้า นั่นคือการร่วมเป็นครอบครัวที่จะก้าวไปด้วยกัน จนปัจจุบัน Poch Laundry System และแบรนด์ร้านสะดวกซัก twenty-four Wash สามารถเติบโตได้มากกว่า สี่ร้อย สาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศภายในระยะเวลา เจ็ด ปี เพื่อความยั่งยืนของธุรกิจร่วมกัน Poch Laundry System มีความตั้งใจใส่ใจดูแลรายละเอียดเป็นพิเศษในทุกๆด้าน โดยเรายึดถือประสิทธิภาพความสะอาดต่อผ้าทุกชิ้น และการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ จึงทำให้ Poch Laundry System และ twenty-four Wash เติบโตเป็นผู้นำในธุรกิจร้านสะดวกซักรักโลกในประเทศไทย twenty-four Wash Beyond Laundromat Laundry Well Live Well มั่นใจด้วยเครื่องซักอบผ้าจาก Speed Queen แบรนด์เครื่องซักอบผ้าอุตสาหกรรมอันดับหนึ่งของโลก เรามีรูปแบบสำหรับการเปิดร้านสะดวกซักที่หลากหลาย ตอบโจทย์เหมาะสมกับทุกความต้องการของนักลงทุน ครบจบที่เดียวด้วยบริการ One Stop Service ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบติดตั้งร้านค้า การทำการตลาดโปรโมทร้าน รวมถึงทีมงาน Customer Care ที่จะช่วยดูแลให้ทุกบริการไหลลื่นไม่มีสะดุด บริการหลังการขายที่มีประสิทธิภาพและมาตรฐาน โดยทีมช่าง service ผู้เชี่ยวชาญของเราที่ได้รับการอบรมจาก Alliance Laundry System และเรายังมีการจัดเก็บอะไหล่ให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า เพื่อให้คุณมั่นใจได้ในคุณภาพและบริการหลังการขายที่เราให้ในทุกขั้นตอน การันตีด้วยรางวัลผู้แทนจำหน่ายคุณภาพยอดเยี่ยมจาก Alliance Laundry System ประเทศไทย และรางวัลมาตรฐานแฟรนไชส์คุณภาพยอดเยี่ยมกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
เรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบ หลังบ้านของเราเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานบริการหลังการขาย เราพัฒนาทีมช่างให้มีศักยภาพในการที่จะช่วยดูแลเครื่องจักรของลูกค้า เรามีการสต็อกอะไหล่ให้พร้อมต่อการ service แล้วก็เรามีการขยายศูนย์บริการให้ครอบคลุมทั่วทุกภาคทุกจังหวัดในประเทศไทยทำการตลาดเพื่อให้กลุ่มลูกค้าผู้ใช้บริการเนี่ยรู้จักแบรนด์ twenty-four Wash เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้กลับมาใช้ซ้ำในการที่จะเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้เยอะขึ้น เรามีการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันของเราไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของผู้ใช้หรือแอปพลิเคชันของทางผู้ประกอบการเอง ในส่วนของแอปพลิเคชันของผู้ใช้บริการเนี่ยเราสามารถจ่ายผ่านออนไลน์ได้ แล้วก็มีการสะสมแต้มเพื่อนำแต้มเนี่ยกลับมา redeem point ในการได้ privilege สำหรับของผู้ใช้ ในส่วนของแอปพลิเคชันของผู้ประกอบการเนี่ยจะสามารถทำให้ผู้ประกอบการนี้สามารถบริหารงานร้านได้สะดวกขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ที่หน้าร้านก็สามารถจัดการบริหารงานได้อย่าง สะดวกและคล่องตัวมากขึ้น
twenty-four Wash มีความตั้งใจพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ด้วยจุดมุ่งหมายการเป็น Green Laundromat ซักที่นี่ดีต่อโลก ร้านสะดวกซักที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราได้มีการออกแบบระบบบำบัดน้ำและอากาศเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ twenty-four Wash ยังมีเป้าหมายควบคู่กันไปในการร่วมตอบแทนสังคมในระยะยาว ด้วยโครงการ twenty-four Wash Care and Share ที่ทำร่วมกับมูลนิธิต่างๆ เพื่อสร้างคุณค่าและพัฒนาธุรกิจและสังคมอย่างยั่งยืน Poch Laundry System และ twenty-four Wash เราจะไม่หยุดพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้าอย่างสูงสุด และเรายังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีร่วมกับการดูแลโลกและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้โลกของเราเติบโตอย่างยั่งยืนและสวยงาม twenty-four Wash Beyond Laundromat Laundry Well Live Well.